สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆคุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสงครูจิ๋มโรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาวันนี้พาเด็กๆไปเรียนรู้ในสัปดาห์ที่แปดค่ะหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ อ่าเรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันเลยค่ะตาเด็กๆเรามีไว้ทำอะไรคะมีไว้มองสิ่งรอบๆตัวค่ะ อ่าเรามาดูสังเกตคุณครูจะพาเด็กไปฝึกการสังเกตเกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆว่าสีอะไรคะ อ่าติ๊กตักติ๊กตักสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะสี เหลืองค่ะ ต่อไปค่ะสีชมพูค่ะ ต่อไปค่ะสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ อ่า คุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะดูแลดวงตาของตัวเองให้ดีนะคะอย่าให้ฝุ่นเข้าตาเยอะไม่งั้นอาจจะเป็นตาแดงได้นะคะต่อมาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการได้ยินค่ะ เด็กๆใช้อวัยวะใดคะที่สำหรับการได้ยินอ่าก็หูของเรานั่นเองค่ะหูอ่าเด็กๆมาฟังเสียงแรกเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง เสียงเป็นยังไงคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวครูมาเฉลยทีหลังนะคะ เสียงที่สองค่ะ อ่าเสียงมีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ อ่าลองมาดูค่ะ อ่า อันนี้นะคะเสียงจากทัมมารีนค่ะต่อ ไปค่ะ เสียงที่สองนะคะเสียงจากกลองนั่นเองค่ะถ้าเด็กๆนะคะมีนะคะก็มาฝึกลองทำดูเองที่บ้านได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปเรียนต่อไปเลยค่ะถ้าเด็กๆอวัยวะใดคะที่ไว้ใช้ดมกลิ่น อ่าติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อ่าก็คือจมูกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ กับ กลิ่นแรกเลยค่ะเด็กๆรู้จักใช่ไหมคะนี่คือดอกกุหลาบ อ่าการดมกลิ่น ดมอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆต้องดมอย่างนี้ค่ะ ใช้ ปัดเข้าหาจมูกของเราอย่างนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะ อ่ากลิ่นแรกนะคะเด็กๆว่าหอมหรือเหม็นคะ อ่าคุณครูว่าหอมเนาะ ต่อไปค่ะ แป้งเด็กแคร์ อ่าเด็กๆว่าหอมหรือเหม็นคะ อ่า คุณครูว่าหอมเนาะอ่าเด็กๆถ้าเด็กๆมีก็ให้เด็กๆไปทดลองกับที่บ้านดูนะคะว่ามีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นนะคะอ่าต่อมาค่ะ เกี่ยวกับการสัมผัสเด็กๆใช้อะไรสัมผัสคะ อ่ามือของเรานั่นเองค่ะ อ่าเราเอามือของเรานะคะ ลองหยิบดูนะคะ อ่าอุปกรณ์ที่คุณครู อันแรกนะคะ อะไรเอ่ย ที่บ้านของเด็กๆน่าจะมีค่ะ ฟองน้ำนั่นเอง เป็นไงคะ มันนิ่มค่ะ มันนุ่มแล้วก็นิ่มนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือเชือกนะคะ เชือกก็มีลักษณะแข็งค่ะ แล้วก็ขรุขระนะคะ ถ้าเด็กๆมีที่บ้านก็ไปฝึก ลองจับดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็มาบอกคุณครูได้นะคะ ต่อมาค่ะ ลิ้นเป็นอวัยวะรับสัมผัส รสชาติต่างๆ สามารถบอกความแตกต่างของรสชาติได้ค่ะ เช่น มะระ ขี้นก เด็กๆว่า มันขมหรือมันหวานคะ ติ๊กต๊อก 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 อ่ะเดี๋ยวคุณครูมาเฉลยนะคะ ต่อมาค่ะ เกลือ มีรสชาติอะไรคะ เค็ม เกลือนะคะ มีรสชาติเค็มค่ะ ต่อมาค่ะ มะนาว มะนาวนะคะเด็กๆ มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ ต่อมาค่ะ แตงโม เด็กๆว่ามีรสชาติอะไรคะ หวานนั่นเองอ่า คุณครูก็ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไปทบทวน กิจกรรมที่คุณครูได้สอนไปนะคะ แล้วก็มาบอกกับคุณครูได้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอสวัสดีแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ